ใครเป็นพ่อ ฉันเป็นพ่อของเขา ฉันเป็นพ่อของเขา เฮ้ย อันนี้ อันนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้มีภาพว่ะ กูเจอและหลักฐาน ไอ้ที่นี่นะครับ ถูก เออ ทำไมมันง่ายจังวะ ไอ้เหี้ย ใครเป็นคนโกหก คุณอายุ อายุเท่าไหร่วะแป๊บนึงนะ ร้อยสามสิบหกอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ร้อยสามหกเหรอ เดี๋ยวนะ คุณอายุร้อยสามสิบหกขับรถไม่ได้นะ ฉันอายุสามสิบนะ ถ้าให้กูเดา ไอ้นี่เป็นคนโกหก หลักฐานเลยแหวนหรือวะ ไอ้นี่เป็นคนโกหกนะครับ เออ คนบ้าเลย อายุร้อยร้อยร้อยเฮียวะร้อยสามหกไอสัตว์คนเฮียร้อยสามหกช่วยเธอเลือกได้ไหม เลือกอ่ะ มันมีนายเสื้อแดงกับเสื้อเขียวนะครับ คนเสื้อแดงเป็นคนร้อนแรง คนเสื้อเขียวเป็นคนอบอุ่น เออ ดูหุ่นหมีมากนะครับ ผมมองว่าน่าจะเสื้อเขียวว่ะท่านผู้ชมครับ แต่ว่ามันต้องหาหลักฐานก่อนนะครับ แต่ว่าผมเดาไว้เลยว่าเป็นเสื้อเขียวนะครับ เสื้อเขียวดูเออเป็นคนดีนะครับ ส่วนนี้ดูดูเออเป็นคนฉ้อโกงนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉ้อโกงเฉยเลยสัตว์ แปลว่ากูต้องเติมนะ อ๋อผมตอบถูกว่ะ แปลว่าคือต้องเลือกผู้ชายเสื้อเขียวนะครับ เพราะว่ามันหา มันนั้นในแอปไง ใครเป็นคนโกหก คุณทำหน้าต่างแตก คุณเป็นคนเทม เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันร้องไห้ ส่วนไอ้นี่ดูน่าจริงจังมาก ต้องดูหลักฐานปะวะ หลักฐานตรงไหนวะ ถ้าให้ผมเดานะ ไอ้คนนี้เป็นคนโกหก เพราะว่ามันดูร้อนรนน่ะ เพราะว่ามันดูร้องไห้อ่ะ เออ มันจะร้องไห้ทำไม ตอบ B หลักฐานเหี้ยวะ แป๊บ แต่กูตอบ B อ่ะ เฮ้ย มือมือทำไม นี่ไง ท่านผู้ชมครับ ผมตอบถูกว่ะ การโกหกนั้นแย่ยิ่งกว่าการกระทำกระจกแตกเสียอีก โอ้ คม ใครเป็นคนโกหก นี่ต้นมะนาว นี่ต้นแอปเปิล เดี๋ยวนะ กูเห็นต้น กูเห็นมันสีแดงๆตรงเนี้ย มันมีสีแดงๆตรงเนี้ย ก็ต้องเป็นแอปเปิลดิวะ เออ เห็นไหม ก็ต้องตอบคนแอปเปิลนะฮะ ใคร ฮะ แล้วกูไปตอบ B เฉยเหี้ยตอบคนนี้ดิวะ เพราะว่าคนนี้เขาตอบว่าต้นมะนาว เออ ซึ่งจริงๆมันเป็นต้นแอปเปิล ทำไมกูโง่ขนาดนี้ ใครที่แต่งงานแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะมาดูนะครับ ถ้าให้ผมเดานะ สองคนเนี้ยมันคุยกันใช่ปะคนนี้กับคนเนี้ยมันคุยกัน ส่วนคนเนี้ยดูเป็นคนไม่ค่อยเข้าในการคุยมากเท่าไหร่นะครับ ดูไม่ได้จับจิบชาอย่างงี้ใช่ปะดูแบบไม่ได้ถือแก้วชานะครับ ซึ่งถ้าให้ผมมองจริงๆแล้วคนนี้ดูเป็นคนที่แบบว่าแต่งงานแล้ว เพราะว่าดูไม่ เปรี้ยงเปร่า การแต่งตัวไม่เปรี้ยวเปร่าไม่แพรวพราวเท่าไหร่นะครับ ถ้าให้ผมดูอะแม่ยายที่รัก ซีไอ้เหี้ยกูตอบถูกไอ้สัส ใครเป็นพ่อ ถ้าดูจากลักษณะแล้วนะครับผมท่านผู้ชมครับสองคนเนี้ยมันดูหนุ่มแน่นมาก ดูหนุ่ม ส่วนคนเนี้ยดูเป็นคนที่แบบว่าสูงอายุหน่อยนะครับ เป็นวัยกลางคนนะครับ แล้วท่านผู้ชมเห็นคิ้วป่ะ คิ้วเขามีความตกอ่ะ ส่วนน้องคนนี้ก็มีคิ้วตกนะครับ ต้องดูหลักฐาน โทรหาแม่โทรหาพ่อ โทรหาพ่อ เห็นไหม ใครเป็นคนจน โอ้โห ไอสัตว์คำถามมึงเฮี้ยมาก ตอบไม่ได้ ใครเป็นคนจนน่ะ ผมไม่รู้อ่ะ ถ้าจากที่ผมเดานะท่านผู้ชมครับ คนนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่วะ คือผมเห็นตั๋วคือผมเห็นอะไรสักอย่างตรงเนี้ย สอบตอบสีดิ เดี๋ยวนะ มีตั๋ว แปลว่ามึงจนเหรือวะ ฮะ คนไหนเป็นคนงก งกเหรอ โอเค เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับ ถ้าถามว่าใครเป็นคนงกเหรอ งก หมายถึงงกใช่ไหม ถ้าจ่ายให้ผมเดาอ่ะ ก็น่าจะเป็นคุณลุงคนนี้นะครับ เพราะว่าคนนี้น่าจะเป็นหลานที่มาขอตังค์ลุง แต่ว่าลุงไม่ให้เงินนะครับ อ่ะ เอาตังค์ไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ ใครเป็นคนงก เอ้า กูถูกนี่หว่า ก็เป็นลุงนะฮะ ใครเป็นนักเดินทางข้ามเวลา ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเห็นเป็นผมปะ อันเนี้ยภาพมันแตกต่าง อันเนี้ยมันเป็นถุง อันเนี้ยมันเป็นตะกร้า ผมตอบอันนี้ว่ะ เออ ใครเป็นคนโกหก คุณโกง ฉันไม่ได้ทำ ถ้าดูจากลักษณะแล้ว คนนี้สีหน้าเขาไม่ได้ตกใจหรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่าสีหน้าของเขาอะเหมือนเป็นการแบบว่ายัดเยียด หรือว่าเย่อหยิ่ง ยัดเยียด นะ จากที่ผมรู้ เฮ้ย ทำไมเงินมัน infinity วะ มาสกา กูผิดเฮีย เฮียกูผิดสัสคนไหนคือสไปเดอร์แมน คนไหนวะ ถ้าถามว่าคนไหนคือสไปเดอร์แมนเหรอ ถ้าให้ผมเดานะ คือคนนี้ เพราะว่าสองคนนี้มันหันหน้าคุยกัน แต่ว่าคนนี้ มันเหมือนรู้สึกว่ามันต้องหลบหลีก หรือหลีกเลี่ยง คลิกที่แมงมุมดิ คลิกที่อะไรอะ เอ ปะ หลักฐานเหรอ หลักฐานอะไรอะ อะไรคือหลักฐาน เฮ้ย กัดคนนี้ใช่ปะ เอ้า เฮี้ยไว้สัตว์ ไม่ได้เกี่ยวเฮี้ยเลย ใครเป็นลูกของพวกเขา ถ้าจากให้ผมดูจริงๆนะ ท่านผู้ชมเห็นปะสองคนเนี้ยมีตาสีฟ้า แล้วเด็กคนนี้มีตาสีฟ้า กูตอบคนนี้ครับ หลักฐานเหรอ นี่ไง หลักฐาน โอเคท่านผู้ชมครับ ผมก็เออของการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอเคท่านผู้ชมครับ ก็สุขสันต์วันปีใหม่ล่วงหน้านะครับ ขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะครับในปีหน้า เริ่มต้นเป็นคนใหม่เลยครับ เป็นคนที่ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะบ๊ายบาย